เพลงอะไรเพลงสุดท้ายนะจ๊ะ อย่าปล่อยให้เธอลอยคอ ลอยนวล ขอบคุณครับ โดดด้วยเหรอแม่เวทีมันเหงามาก มาโดดด้วยกันเลย3 คน ขอบคุณครับแม่เดี๋ยวขออนุญาตโดดก่อนนะจ๊ะ ครับผมได้ครับ เดี๋ยวมารับใหม่นะจ๊ะขอโดดก่อนนะแม่นะ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อน เขาหลอกผมจนใจราวร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนนะไม่นึกว่าหล่อนนะจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับ โอเคไม่โดดแล้วแม่หรอวะ ขอบคุณครับ รูปพรรณสันธานนักของหล่อน อรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงและสูงพอสมควร ผิวพม่าวิ่งเลยเหรอครับสร้างความปั่นป่วนให้มวลมูลชายซ่อนเล็บมันเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล เป็นนักร้องที่เหนื่อยมาก ขอบคุณครับ มา อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวอยู่ ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนนะไม่ใจทางด่วนช่างเร่รวนเรือร้ายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลยังไงยังไงยังไงคุณแม่ยังไง มาขอบคุณครับคุณแม่ครับ อดใจไม่ได้แล้วจังหวะนี้ขอบคุณครับโอ้ครับ อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวอยู่ไปเชิญตัวมา คุณแม่จ๋า จะจบเพลงแล้วเนี่ย ให้รู้อันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลโอ้โห ปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล โอ้โห ดึงดาวซะด้วย ประทับใจ
หนูได้ค่าตัวแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ส่วนค่าจ้างวันนี้ของยายที่เหลือนะ
เต้นขนาดนี้ เอามา มันก็ต้องมีค่าเหนื่อยกันหน่อย ขอดูเอวตอนจบอีกทีหนึ่งได้ไหมจ๊ะ โอ้โห วาบเลยถ้า work ได้ด้วยเหรอ สักหนึ่ง โอ้ ต่อหวั่นไหวบ้างไหม คุณแม่จาหนูให้ขอบคุณครับร่วมสนุกกับหนูมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอหายใจก่อนได้เลยครับ ออกซิเจนส่วนตัวนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่หนุกหนานด้วยกันนะครับ อะไรมาตะโกนอะไร อะไรทิว
เขาให้ขอบน้ำใจแต่ถ้าผู้ชายเขาให้ขอบเตียงลูก
แม่คุณแม่ไม่ได้เลยนะคนเยอะแยะ อะไรครับ เอาจริงเหรอ
มีแฟนยัง
มีแต่แฟนคลับ
ถ้าคิดจะมีแฟนให้รุ่นนี้ลูก
โอ้โห นี่คุณแม่หนูต้องสวัสดีด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เอาไว้กินหมากเป็นเพื่อนแม่
อ๋อคุณหมากเป็นเพื่อนแม่
ไปเล่นไพ่ตองก็ไม่ตีกัน
อยากกลับบ้านแล้วตอนนี้อยากกลับบ้าน ขอบคุณมากครับนะครับครับหนานขอสตบมือหน่อยครับผมครับ วันนี้มาเมืองกรุงทั้งทีหนึ่งขอรับอะไรก่อนครับให้พูดต่อ ขอบคุณครับอ่านด้วยพิสมัย FC USA ครับก้มลำบากครับขอบคุณครับพี่ ต่อหยิบน้ำ ขอบพระคุณครับภูเก็ตครับเดินรวยปังๆครับผมได้จากรูปครับ10 รูปก็ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับภูเก็ตครับ โอเคขอบคุณครับภูเก็ตครับ โอ้ชื่นใจ ขอบคุณครับ FC สารขอบคุณครับมาถ่ายรูปกันจ้ะ ได้เลยครับแม่ตุ๋ยขอบคุณนะครับ FC สารประธานกลุ่ม FC สารนะจ๊ะ อ่ะคุณแม่พูดให้หนูเลยมา ขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เสร็จแล้วจ้า ครับผมขอบคุณครับผมครับกอดได้เลยครับแม่พิชชี่ด้วยครับ ครับคุณครับ ครับครับผม ได้ครับ มีใครช่วยเราถือได้มั้งครับข้างหลังนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ มา อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ครับ ตรงไหนจ๊ะแม่จาก FC ปทุมขอบคุณมากครับนะ ขอเพลงเจ้าชายของชีวิต ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยายก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิต จริง ขอรักแม่ไม้ยังไม่ได้เลยเหรอ รักเธอตัวพศก็มาด้วยรักแม่ไม้ก็มา อ่ะพศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้งใจฉันก็ยัง รักเธอ ขอบคุณครับ แล้วก็รักแม่ไม้อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสพี่ไม่สางจะดูเอวองค์อนงงามจริงงามพร้อมซะยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักสิจังแม่ไม้ ขอบคุณครับจับมือได้เลยจ้ะ วันนี้มาเมืองกรุง เมืองทองนะครับ ใจกลางเมือง ได้ครับมา โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่ระวังระวังนะจ๊ะให้ขึ้นใจ เธอขึ้นใจได้ครับขอบคุณครับแม่ จับมือได้จ้ะแม่จ๋า โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เธอคือดวงใจนะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งกาเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ โอเค โอเคครับแม่ พี่พอแล้ว เมื่อเธอพอไม่ใช่ผิดเพลง พอแล้วพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้ แม่บอกโอ้โหหัวเราะไม่สงสารหนูเลยอะ หัวเราะแบบกะขมหนูเลยอะ ขอบคุณอะไรครับ จูบมัดจำ ต่างวิงวอนอ้อนรักพอตรามรักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืนครับผม ขอบคุณครับ